สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องดอลยานนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมกลับมาเล่นในมือถือดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คือหลายคนน่าจะขอมาเยอะแล้วพี่โบครับกลับมา
อืม แต่ลงมาล่างหน่อย
เฮ้ย
เล่นในมือถือหน่อยพี่ลองเล่นในมือถือหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับก็จริงๆหลักๆที่ผมไม่ได้มาเล่นในมือถือที่เปลี่ยนมาเล่นใน
ไอ้เหี้ยเอาดี โดดยิงอย่างนี้เลยเหรอ
iPad ก็คือ มันมีปัญหาเรื่องภาพนะครับช่วงหนึ่งก็คือ
ปวดอึว่ะ
รู้สึกภาพมันจะแบบ
ไม่เล่นละ
อ๋อ
ไอตัวสายแปลงผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะมันมีปัญหาหนักมากเลยคือแบบ
ฮะ ทำไมทำงานไหน
อัดคลิปไม่ได้เลยนะแล้วไอโทรศัพท์ iPhone สิบสี่ Pro Max ผมอะ
แปลกๆเออแปลกไม่รู้อะไร
ไอเครื่องที่ผมใช้อยู่นะมันจะไฟล์เก็บไอความจำมันน้อยมากมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะทุกคนแล้วช่วงเนี้ยคือแทบจะแบบคือเอาง่ายๆว่าคลิปแค่ยี่สิบนาทีเนี่ยก็หมดละผมแทบจะอัดอะไรไม่ได้เลยก็เลยย้ายไป iPad นะและเป็นปัญหาอีกก็คือไม่ได้อัพกิกเพราะว่าคิดว่าแบบ
อืม
มันคงไม่ได้ใช้เยอะตกลง
จอนักใช่ไหม
เราไปตายที่อื่นบ้างไหม
แม่งใช้เยอะมากเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครจะซื้อพวกความจำผมแนะนำเป็นสอง
ที่เราไม่ตายนี่นี่หว่า
สอง สองร้อยกิกขึ้นไปนะถึงมันจะแบบพอนะทุกคนแล้วเพื่อนเราไปลงนู่นกันหมดเลยโอเคไม่เป็นไร
เบื่อแล้วอะ
ก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะทุกคนถ้าเกิดใครชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิป iPhone สิบสี่ Pro Max ไปเรื่อยๆนะถ้าเกิด หลายคนไม่ชอบก็เดี๋ยวจะกลับไปเล่นใน iPad นะแต่ถ้าเกิดชอบก็
เอ้ยมีคนงัดน่ะ
ยังไงก็ฝากกันด้วยนะแล้วก็ฝากถุงนี้ไปส้มกันด้วยนะไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะโยนเกมหรือเปล่าหรือว่า
จะยังมีวะ
จะรอดหรือไม่รอดนะทุกคนแต่ อาจจะไม่รู้ว่าอาจจะชินหรือเปล่านะเพิ่งเล่นวันแรกเลยอันนี้แบบ day หนึ่งเลย
ตัวก็ตัว
เดี๋ยวรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ Richman Shop เนี่ยทุกคนบอกเลยเติมไวผ่อนได้แล้วก็มีเงินคืนนะครับแล้วที่สำคัญคือบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเติมเกม PUBG บนเว็บไซต์ Richman Shop เนี่ยรับคอยสูงสุดถึง หก เท่ากันเลยนะครับแล้วก็มีบริการผ่อนสูงสูง สิบ เดือนกับทาง Richman Shop นะครับแล้วก็มีหลายเกมทุกคนเติมแบบมากๆเลยทุกคนเติมไม่ทั้งผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop แล้วก็เป็น ไลน์ at Richman Shop นะทุกคนสามารถไปเลือกเติมได้เลยนะครับบอกเลยคุ้มมาก เดี๋ยวเราลงโพลเลยนะครับ เพราะว่าเราห้าว <laughs> คิดดูโพจิงกี้เลยเราห้าวแค่ไหน โอเคมา
ระเบียง เอ้ยไม่ใช่
อืม ระเบียงระเบียงระเบียง ระเบียงมีตัว
โหมีหนึ่งประมาณตี้หนึ่งกับอีกตัวหนึ่งนะแต่น่าจะไม่ใช่ตัวเดียวครับ
อุ้ย โดนได้ไงวะ
เดี๋ยวเราหาปืนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับเขานะครับ
ไอ้ปิงเหรอ ต้องไอ้ปิง
โอ้โหเยอะมากแป๊บนึงนะ ไม่เจอปืนเลยเหรอ
ล็อกล็อก
มินิมาโอ้โหไม่เอามินิได้ไหมไม่อยากได้มินิแป๊บนึงนะ โอเคสกาก็ยังดีนะครับ ผมต้องไปอีกบ้านนึงก่อนนะครับไม่เจออะไรเลยทุกคน เผื่อแบบว่าแมวมองมาดูผมด้วยผมจะได้ไปแข่ง
พาโมย
<laughs> พูดเล่นนะถึง ถึงถึงผมเล่นได้จนแข่งผมก็ไม่น่าจะไปแข่งนะเพราะว่าขี้เกียจไปละ พอแล้วนะครับ เรื่องแข่งนี่บอกเลยว่า ขี้เกียจกลับไปแข่งแล้วนะ เพราะว่ามัน หลักๆเลยคือมันต้องซ้อมวนลูปนะทุกคน ซึ่งน่าเบื่อมากถ้าเกิดทุกคนใครที่เคยแบบแข่งนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันชุบแล้ว สัตว์เอ้ย
มันจะซ้อมตั้งแต่ประมาณทุ่มสองทุ่มนะ
ไม่รู้ตอนไหนวะไอ้เหี้ย
แล้วก็ยาวถึงเที่ยงคืน แล้วก็จะวนลูปไปอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเกิด ทีมเข้ารอบก็โอเคหน่อยนะ
โอ้ไม่มีเลย
เจ็บมากเลยนะ ไอตัวนี้ซ้ำไม่ตายเหรอ โอเคเรียบร้อยนะคน เมื่อกี้ ออกมารับลูกปืนเฉยเลย ไปต่อเลยนะครับ
มีครับข้างนอก
เติม
เหมือนอยู่ซ้ายนะ เอ้ย โอ้โห เมื่อกี้นิดเดียวเอง เรา รีบพีคกลับมาหน่อย แฟดนะทุกคน แฟดนี้บอกเลยว่าโคตรดีให้ใช้นะ เรียบร้อย ติดปะ
แต่ว่าอยู่ข้างนอก
โอ้มันมันคมจังวะ สองตัว
เอ้า โดดไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยพีคหายพีคหาย
โอเค
อาต้าโดนอะไรอาต้า ตาตาย
ไอ้เหี้ยพีคหายพีคหายไอ้สัตว์เวอร์ชิบหาย
เหมือนเพื่อนเราจะโดนนะเพื่อนเราลงไอ้โซนล่างอะ
สองตัวนะ
อ้าว ยังมีอีกนะทุกคน
วิเคีย
เรียบร้อยแล้วเพื่อนเราหมด
ดูมันยิงดิ
น่าจะหมดปะนะ
โอ้ยอยู่ตรงห้องนี้
หมดตี้เลย
โคตรเวอร์
ไอไอไอเจสัตว์เซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์อะ
ตายไปแล้วนะเพื่อนเรา
ไหวไหมไหวไหมไอ
เอ้ย
ไอโดนหนุ่มนะจะได้
แม่ง
ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าคลิปนี้เรา หนึ่งสี่ในโหมด ยู อาร์ ก็แล้วกันนะครับ แต่ถือเป็นเรื่องปกติมากนะในโหมด ยู อาร์ นะทุกคนก็แนะนำว่าไม่ต้องไปสนใจทีมมากนะครับ ก็เล่นตามภาษาเราได้เลยนะครับ ก็กด ตายกดใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราสุ่มตี้ไปนะ แต่ถ้าเกิดเราหาจากแชทโลกก็ อาจจะต้องเล่นฟังทีม อาจจะลงกับที่เดียวกับเพื่อนหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดสุ่มมาก็ ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะครับ มา ยิงกดแล้ว แต่เราว่าเรายิงรีบไปหน่อย ข้างหน้าอีกตัวนะ อือหือเจ็บมาก ขอซ้ำก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ให้เล่นก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย โห สุดยอดเลยว่ะ น่าจะหมดแล้วนะโพ มี หนึ่งตี้กับหนึ่งตัวที่เราเห็นตอนแรกนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องออกแล้ว เดี๋ยวผมไปล้างแค้นให้เพื่อนก็แล้วกันนะครับ ไอโซนที่เพื่อนเราโดนนะครับ ไม่มีคนละ แต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นในมือถือแล้วมันรู้สึกคล่องมือกว่านะ เวลาผมคุมอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน มันอยู่ในการภายใต้การควบคุมผมมากกว่านะ แต่เป็น แต่พอเป็น iPad อะ ไอ้ข้อดีมันคือมันมองง่ายก็จริงนะทุกคน แต่ว่าไอ้เรื่องการคุมปืนอะ ผมไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าผมชอบมือถือมากกว่านะ เอ้ยเดี๋ยว นี่เห็นไหม คือพูดในมือถือปุ๊บเนี่ย เอาใจเลย <laughs> หมุนให้กลับเฉยเลยเมื่อ เมื่อกี้นะ วงมันกำลังจะบีบมา เดี๋ยวผมไปดักโซนทางที่เขาจะขับรถมากันแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปตรงนู้นเขาน่าจะออกมาละ เพราะมันอยู่นอกวงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เขาเรียกว่าไง ใช้ sixth sense กันแล้วกันนะ ในการคำนวณเส้นทางว่าเขาจะขับมาทางไหน แต่เริ่มหน่วงๆแล้ว เขาจะขับมาขวานี่แหละผมว่านะ เนี่ย มันหน่วงแล้วเนี่ยทุกคน มันน่าจะมีคนขับรถกับเราอยู่นะ เพราะว่ามันเหมือนโหลดไปโหลดมาอยู่ โหลดผีนะครับ <laughs> ผมเรียกโหลดผีก็แล้วกัน โหลดคน แต่จริงๆก่อนเราแย่มากเลยนะ เกาะหนึ่ง ยาน้ำ โอเคมา ปั๊มก่อนเลยแล้วกัน ผมรู้สึกว่าเหมือนเราใกล้จะบวกแล้ว โพลมันชอบมาเจอกันจ้าเอกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นใครวะเนี่ย อย่าบอกว่าต้นเกมวะเนี่ย โอ้โห แป๊บนึงนะคน ผมรู้สึกว่าความไวผมมันไม่เข้ามือว่ะ <laughs> ขอปรับสดเลยแล้วกัน เขาเรียกปรับตามจริง โอเคมา เฮ้ย รถมา โอ้โห พี่แกมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห ไม่โดนอยู่นะ ไป ไปต่อเลยนะครับทุกคน แล้วรถข้างหลัง รถใครมาวะน่ะ ตัวเดียวหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย อย่า สวนก่อนนะครับ แล้วก็เล่นสโมกนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะแกเนตใส่เราแน่นอนนะครับ มา สองลูกนะครับ มันจะได้เป็นกำแพง แล้วก็ย้ายจุดนะครับ เขาน่าจะต้องเนตมาตรงควันนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว นี่ไง เนตมาจริงด้วยนะครับ แต่เราแอบละผมว่าผมสโมกอีกสักลูกดีกว่าทุกคน สโมกมันน่าจะใกล้หมดละ มา พี่แกมาละ มาผมถือ เอ้ย เดี๋ยว ลูกซองเลยมา อืม เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห เชื่อป่ะตั้งแต่ผมเล่น iPad มา ผมไม่เคยมีช็อตอย่างนี้นะ <laughs> หรือเราควรจะเล่นบนมือถือจริงๆวะทุกคน ยังไงถ้าเกิดใครอยากผมเล่นในมือถือก็บอกกันได้นะทุกคน แต่ผมว่าผมน่าจะเหมาะกับในมือถือละมั้ง หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นในมือถือคล่องกว่าจริงๆนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงผมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเจอตัวแล้วทุกคน เอ้าโดนเฉยเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ จะรีบเก็บของรีบออกเลยก็ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคนเหลือยี่สิบสองคนละ ตานี้มาว่ะทุกคน มาเฉยเลย พอรู้สึกเรายิงได้แล้วเราเริ่มแบบเริ่มจะโยนเกมแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้เกือบตายแล้ว <laughs> ผมไม่อยากให้ดูเลย ถ้าให้ดูนี่ทุกคนว่าผมโยนเกมแน่นอน มา อ่าข้างหน้าเรามีมีเขาเรียกว่ามี something right now กันอยู่นะทุกคน เดี๋ยวหาที่นอนดีๆแล้วก็แบบ เสื่อนะครับมามาปูไว้ยิงดีกว่าแป๊บนึงหา มันยังยิงไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ เอาหาย เอาตัวบนก็ได้โห เรียบร้อยนะครับ สามร้อยสิบสี่เมตร ห้าหนึ่งทุกคน เอาไงดีถ้าเราเคลียร์ซ้ายได้อะ ผมว่าเราชนะได้ง่ายมาก โอ้โหจบ จบแล้วผมโทษความไวก่อนเลยความไวไม่ชิน ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหเมื่อกี้น่าจะน็อกนะเอาตรงผมว่าผมต้องเล่นว่ะ ผมเล่นดีกว่ามาทุกคนเดี๋ยวผมสลับเป็นที่นั่งแล้วก็ยิงเขามา น่าจะได้อยู่นะครับ เรื่องลูกซองมือถือเนี่ยผมว่าผมเอาเรื่องมาก เรียบร้อย จริงๆผมไม่ได้โยนเกมนะทุกคนก็ โอเคครับทุกคนก็เนี่ยขอบคุณทุกคนมากนะผมที่ดูจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยทุกคนยังไงก็ เดี๋ยวจะลองฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องการโยนเกมนี้น่าจะแก้ยากจริงๆหรอ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ทุกคนเซฟไว้คนบ๊ายบายนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย